สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาสาธิตการปิดทองนะครับเขาเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์เห็นไหมเนี่ย นะครับแต่คล้ายๆเป็นลูกหมากนะครับ ก็มี ความรู้ข้อจากพี่ตุ้ยอีกเช่นเดียวกัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะคล้ายๆกับเป็นจะ ฟอสซิลอะไรสักอย่างนี่คล้ายๆโควิดแหละโควิดก็จะตะปุ่มตะปากนี้แล้วก็มีหงอนอยู่ข้างๆ นะครับเราก็ลงสีเฟกก่อนนะครับ บางคนก็เอ๊ะสีเฟกคืออะไรสีเฟกตราทหารนะครับ เพื่อเป็นกาว มาเชื่อมกับทองคำแท้ๆนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากครับนะมาปูกันนะครับ แล้วเราก็มาอย่างเงี้ยในขั้นตอนที่1นะขั้นตอนที่1จะเตรียมอุปกรณ์นะครับ สีเฟกนี่ก็เป็นสีที่มีคุณภาพอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเป็นพันๆปี ถ้าไม่มีใครไปแกะเก่านะครับ แล้วก็ได้ทำจตุคามมาหลายรุ่นแล้วฮะแล้วก็ลงรักปิดทองทางพระเมรุนะครับ ทางเสด็จของพระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่ 9 ผมก็เป็นคนทำนะครับ สมัยใหม่ทุกวันนี้ไม่ต้องไปรอรักแล้วครับ อันนี้แทนรักเลย นะครับ ก็อยู่ได้นานนะครับ มี2สีด้วยกันนะครับ มี2สีด้วยกัน นะก็จะมีสีดำกับสีเหลืองนะ สีเหลืองจะเป็นที่นิยมนะครับก็อย่าลืมสำคัญกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่องมนต์เพลงเมืองพิมายครับ ก็เริ่มทำงานศิลปะนะครับ พอดีมีงานชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นที่เราจะต้องพิถีพิถันอย่างมากนะครับ เพราะว่า เขามีพื้นผิวที่ขรุขระนะครับ ต้องใช้ทองมากกว่า100แผ่นแน่นอนนะครับ ในการจัดจ้างก็ต้องน่าจะต้องเพิ่มเติมกันเรื่องเงินทองอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับทองคัดพิเศษนะครับ ตาช้างสังเกตครับตาช้างถ้าเป็นของแท้จะเป็นการสกรีนหรือว่าการพิมพ์ลงในกระดาษนะครับเนี่ย ฮะ แล้วก็ทองเนื้อทองนี้จะเป็นทองคำแท้ๆสามารถนำมาซื้อขายกันได้ สามารถมาบดมาทำเป็นเครื่องประดับได้ เพราะเป็นทองคำ 9.99% นะครับ เป็นทองคำบริสุทธิ์จริงๆนะครับจากการทุบด้วย เอา ก้อนทองมาทุบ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 ตีตีตีนะครับแถวแถว หนองแขมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ EP 1 นะครับ เดี๋ยว EP 2 เจอกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งติ๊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 งทางช่องมนต์เพลงเมืองพิมายด้วยนะครับพี่น้อง